สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนครับ นี่คืออะไหล่นะครับ ที่สั่งมานะครับ กำลังมาฮอดนะครับ มาถึงนะครับ นี่คือพวงมาลัยนะครับ อะไหล่ที่พวงมาลัยมาแล้วนะครับ สั่งมานะครับ กำลังมาฮอดนะครับ รับหมาดๆ นะครับ แล้วก็พร้อมกับคานหน้านะครับ ปีกนกพร้อมนะครับ นี่นะครับ พร้อมเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ทั้งล้อนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการยึดให้แน่นนะครับ ตอนนี้เอาจริงนะครับ นี่นะครับ ปีกนกครับ คานหน้าครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยกซอยกันใส่นะครับ ถือว่าหนักอยู่นะครับ นี่นะครับ อะไหล่นะครับ บ่ได้ผลิตเอาเองนะครับ สั่งมานะครับ สั่งมาจากบริษัทนะครับ ตอนนี้กำลังยึดนะครับ คานให้แน่นเลยนะครับ เอาจริงนะครับ ตัวนี้ครับ ยึดเอาจริงเลย ยึดให้แน่นที่สุดนะครับ เพราะว่าคานนี่ตัวสำคัญนะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ ยึดแบบถาวรนะครับ ก็บ่ถือว่าถาวรดีดอกครับ เพราะว่าจั่งใดก็ต้องอันนี้นะครับ นี่ครับ พอแต่เอาน็อตใส่ก็ยึดหมุนใหม่นะครับ ให้มันแน่นนะครับ เอาให้แน่นที่สุดนะครับ เพราะว่าสินค้ามาฮอด เฮาก็ต้องเร่งประกอบนะครับ เร่งประกอบให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ อย่างน้อยก็ให้ลูกค้าเจ้าของรถนะครับ ได้เห็นว่ามีความคืบหน้านะครับ หรือ FC ผู้ที่คิดว่าสิ กำลังว่าสิเอามาผลิตนะครับ มาเฮ็ดเป็นนั่งขับนะครับ ให้ได้เบิ่งให้ชมพร้อมกันนะครับ ให้ได้อุ่นใจนะครับ ว่าช่างบ่ได้อยู่ซื่อๆ นะครับ อันดับแรกต้องรออะไหล่ที่สั่งนี่แหละครับ แต่อะไหล่ที่สั่งมาแล้วนะครับ ก็มาเร่งประกอบนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ นี่ครับ คานกับปีกนกนะครับ กับล้อนะครับ มาพร้อมกันเลยนะครับ สิเหลือก็เหลือแต่ไฮดรอลิกนะครับ บ่ทันมานะครับ ต้องรออีกนะครับ ว่าไฮดรอลิกสิมามื้อใดนะครับ ตอนนี้เราได้คานหน้ากับปีกนกมา เราก็รีบใส่เลยนะครับ นี่ครับ FC ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เบิ่งเอานะครับ ตอนนี้เราก็เอาพวงมาลัยนะครับ มาวัดนะครับ มาใส่เบิ่งว่า ตามที่เรามาร์กไว้พอดีบ่นะครับ นี่ครับ เอามาสมมุติเบิ่งนะครับ แล้วก็สิเบิ่งระยะนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับ เบิ่งระยะก่อนนะครับ ว่าสิไปในทิศทางใดนะครับ ว่าเราสิยึดแบบใดนะครับ สิใส่แบบใดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราเอามาสมมุตินะครับว่าพวงมาลัยอยู่ซื่อใดนะครับ นี่นะครับ ทยอยผลิตไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตอนนี้เอาล้อใส่นะครับ เอาล้อใส่นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ล้อหน้าครับ นี่นะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ลูกค้าครับ กับ FC กับเบิ่งๆ พร้อมๆ กันนี่แหละครับ นี่นะครับ ลักษณะมันจะเป็นจั่งซี้นะครับ ตอนนี้เราครับ อยากเร่งผลิตอยู่แล้วครับ นี่ เริ่มนะครับ เริ่มต่อขึ้นไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ นี่ครับ ต่อหม่องวางแท่นเครื่องนะครับ มีการเร่งนะครับ มาร์กไว้ก่อนนะครับ แต้มมาร์กไว้ก่อน นี่ครับ แต้มมาร์กไว้ก่อนนะครับ เพื่อเบิ่งระยะนะครับ ว่าความห่างเท่ากันบ่นะครับ แต้มไว้ซื่อๆ นะครับ แต้มไว้แล้วตลับเมตรวัดนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างไปเรื่อยแล้วครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เฮาก็เอาอันบูชล็อกเครื่องนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ มาลองนะครับ ว่าใช้ได้บ่นะครับ ถ้าใช้ได้เฮาก็สิทำการเชื่อมนะครับ ให้แน่นนะครับ แน่นหนาถาวรเลยนะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ในขั้นตอนการวัดระยะนะครับ ว่าได้กันบ่นะครับ ถ้าได้เฮาก็สิทำการเลยนะครับ เชื่อมติดให้แน่นที่สุดนะครับ เอาแบบมาตรฐานนะครับ นี่ครับ วัดระยะนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ FC นี่นะครับ เอาให้มันได้เท่าๆ กันนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เริ่มไปเรื่อยๆ ผลิตไปทีละชิ้นนะครับ ประกอบไปทีละชิ้นนะครับ เพราะว่าช่างมีแบบในหัวอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย ทำการประกอบนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ อะไหล่ขาดอย่างเดียวนะครับ ไฮดรอลิกนะครับ อะไหล่ นี่ครับ ได้แบบแล้วเชื่อมเลยครับ ยึดนะครับ เชื่อมยึดให้แน่นนะครับ ต่อไป นี่นะครับ ตอนนี้ทำการเชื่อมนะครับ ไล่ให้เต็มนะครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับ นี่ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ ไล่เชื่อมให้เต็มนะครับ นี่นะครับ เชื่อมเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างไปเรื่อยๆ นะครับ ลักษณะก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีสี่ล้อแล้วนะครับ เตรียมนั่งขับแล้วนะครับ ตอนนี้ยึดนะครับ ยึดหม่องสิติดพวงมาลัยนะครับ นี่นะครับ ยึดไว้ก่อนนะครับ ต้องให้ตั้งฉากนะครับ เชื่อมนะครับ เชื่อมติดเรื่อยๆ ครับ ประกอบทีละชิ้นนะครับ ทำงานแบบ ถ้าได้อะไหล่มากะ มันจะง่ายนะครับ มาครบเทื่อเดียวมันก็ง่าย ว่าสิเอาหยังวางไว้ไสนะครับ สิเอาหยังใส่ไสไว้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ระยะพวงมาลัยนะครับ เชื่อมไว้นะครับ นี่นะครับ ต้องเฮ็ดให้ได้ฉากนะครับ เชื่อมให้ได้ฉากนะครับ เชื่อมให้ได้ฉากที่สุดนะครับ นี่ครับ มันต้องได้ฉากทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าได้ฉากทั้งสองฝั่งก็โอเคแล้วครับ ผ่านนะครับ แล้วก็ไล่เชื่อมให้เต็มนะครับ ถ้าไล่เชื่อมเต็มแล้วครับ สิได้ทำการประกอบตัวอื่นไปเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ ไล่ลวดเชื่อมก่อนนะครับ ถ้าอุปกรณ์มาครบ มันก็จะเป็นจั่งซี้แหละครับ งานมันก็จะขึ้นได้ไวนะครับ ขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะมันสิเอามาใส่แล้วมันสิฮู้ระยะนะครับ ว่าระยะส่ำใดนะครับ มันก็สิสมส่วนสมมาตรนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดนะครับ ในการเชื่อมนะครับ ไล่เชื่อมให้อยู่นะครับ เอาให้แน่นหนาถาวรนะครับ ครับ ไคแน่อยู่แล้วครับ มื้อนี้บรรยากาศลมนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นลมหนาวนะครับ บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ ทำงานก็บ่ฮ้อนนะครับ ขึ้นได้เร็วอยู่ดอกครับ ต่อไปก็น่าจะประกอบอีกบ่นานนะครับ คาดว่านะครับ สิได้เกิน 50% อยู่ดอกครับ ตอนนี้กำลังได้ประมาณ 30% นะครับ ช่างใจเย็นนะครับ ทำงานใจเย็นแฮงครับ รอบคอบนะครับ ใจเย็นๆ นะครับ ช่างว่าถ้าอยากได้แบบดีต้องใจเย็นนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการเชื่อมนี่ให้เบิ่งแบบเต็มๆ นะครับ ว่าช่างเพิ่นเชื่อมแบบใดนะครับ นี่นะครับ สุดยอดแฮงครับ การเชื่อม สุดยอดแล้วนะครับ เชื่อมนอกเชื่อมในนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ FC ลูกค้าเจ้าของรถนะครับ ชมนะครับ การผลิตนะครับ ตอนนี้นะครับ อะไหล่กำลังมาฮอดนะครับ ฮอดแล้วก็ประกอบนะครับ นี่นะครับ เอาเครื่องขึ้นทดสอบนะครับ ว่าเครื่องสิอยู่ส่ำใดนะครับ เอาขึ้นตั้งแล้วนะครับ ครับ สมมุติว่านะครับ กะระยะเบิ่งนะครับว่าเครื่องอยู่ส่ำใดส่ำใดนะครับ จั่งสิสมดุลนะครับ เครื่องขึ้นไว้ใส่นะครับ เครื่องขึ้นตั้งไว้แล้วนะครับ ผมว่านะครับ ถ้าอะไหล่มาถึง มันสิทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันสิฮู้ระยะนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเครื่องไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งพวงมาลัยนะครับ หามาร์กนะครับ มาร์กมายึดพวงมาลัยนะครับ ครับ FC เก่า FC ใหม่นะครับ หรือผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจนะครับ ทางช่องแนะนำนะครับ ถ้าผู้ใดอยากติดตามยาวๆ นะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ช่องบ่าวหงส์ Channel นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ